กรณีที่เกิดไฟตกนะครับ ผมจะปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่ดับนะครับ เปิดขึ้น เวลาไฟตกจริงๆมันก็จะ 3 4 5 วินาทีนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมได้มีโอกาสได้สั่งซื้อตู้เชื่อมนะครับเจ้าตัว VALU นะครับ รุ่น S400 นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตามหน้ากล่องเลยนะครับ S400 นะครับเป็นตู้เชื่อมที่กระทัดรัดดีนะครับเพราะว่า มันแบกหิ้วไปทำงานที่สูงได้สบายนะครับ ก็ตัวนี้ได้มาในราคา 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,100 กว่าบาทนะครับ VALU นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัว VALU ตัวนี้มัน สามารถใช้งานได้กี่แอมป์นะครับก็ เป็นตัว 105 แอมป์นะครับ สามารถใช้กระแสเชื่อมนะครับได้ตั้งแต่ 20 ถึง 105 แอมป์นะครับสูงสุด 105 แอมป์นะครับผม ความสามารถในการทำงานนะครับก็นี่เลยนะครับ 105 แอมป์นะครับ 25% นะครับ 67 แอมป์ 60% นะครับแล้วก็ 52 แอมป์ 100% นะครับผม สำหรับความเป็นฉนวนนะครับเป็น F นะครับผมน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับก็จะมีหน้ากากนะครับหน้ากากเชื่อมนะครับ ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ ตัวแปลงเคาะสแลก1ตัวนะครับแล้วก็ สายเชื่อมนะครับให้มาประมาณสัก เส้นละ1 เมตรนะครับประมาณ1 เมตร นะครับเมตรนิดๆนะครับ ก็อุปกรณ์ครบชุดนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับใช้ไฟบ้านนะครับ220 โวลต์นะครับความถี่อยู่ที่ 50/60 เฮิรตซ์นะครับ กำลังไฟเข้านะครับอยู่ที่ 4.4 กิโลวัตต์นะครับ แรงดันไฟนะครับ แรงดันไฟที่ ออกมาจาก บวกขั้ว2ขั้วนี้นะครับอยู่ที่ 24.2 โวลต์นะครับแรงดันไฟถือว่าน้อยมากนะครับมันปลอดภัยกับผู้เชื่อมนะครับไม่ดูดนะครับแรงดันไฟนะครับเป็นไฟ DC นะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ เท่ากับแบตเตอรี่1ลูกนะครับ24 โวลต์นะครับแรงดันไฟนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเป็นรุ่น S400 IGBT Inverter นะครับตัวนี้เป็นตัว ประหยัดไฟนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจาก ผู้ขายนะครับ1 ปีนะครับวารันตีให้1 ปีนะครับ มาดูหน้าตากันนะครับหน้าตาค่อนข้างที่จะเนี่ยครับดูฝ่ามือนะครับมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับมันเป็นตัวที่กระทัดรัดนะครับ หน้าจอนะครับก็จะมี ตัวแสดงผลนะครับเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับไฟสถานะตัวรูปฟ้าผ่าตัวนี้ก็จะติดนะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับ เป็นพร้อมทำงานนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับเอาไว้ปรับกระแสเชื่อมนะครับมีตั้งแต่เลข0 1 2 3 4 5นะครับตามความ เหมาะสมนะครับ ว่าเราจะใช้กระแสสูงขนาดไหนนะครับ ในการเชื่อมนะครับ ก็ตามขนาดทูบนะครับ ทูบ เล็กทูบใหญ่นะครับ ตั้งแต่ 2.6 3.2 นะครับ หรือจะ ตามความเหมาะสมนะครับ ลองปรับดูนะครับ ตัวนี้ก็ สูงสุด 105 แอมป์นะครับ หน้าตา นะครับ สวยงามนะครับ body เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็น body เหล็กนะครับ สีเหลืองนะครับ จับด้านบนนะครับ พับได้ นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มาดูด้านหลังเครื่องกันนะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ 1 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นพัดลมที่เสียงค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ดังมากนะครับ แล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟ นะครับนี่1ตัวนะครับ สายไฟค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดก็จะมีไฟแสดงสถานะติดนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันมีระบบป้องกันไฟ กระชากนะครับ หรือไฟตกนะครับ มันจะไม่หยุดทำงานทันทีนะครับ มันก็จะหน่วงเวลาอยู่ประมาณสัก 5-7 วินะครับ ก่อนที่มันจะดับนะครับ ก็ถือว่าช่วย save แผงวงจรได้ค่อนข้างดีนะครับ ในกรณีที่ไฟมันตกนะครับ แค่ไม่กี่วินะครับ แต่เครื่องก็ยังสามารถเชื่อมได้นะครับ พอไฟมามันก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ มันไม่ดับนะครับ ก็ถือว่าช่วย ทำให้เครื่องทำงานได้ดีนะครับ smooth นะครับ ไม่มีการกระชากของ ระบบนะครับ แล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ มาดูขั้วด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นขั้วแบบเกลียวนะครับ ค่อนข้างแน่นหนานะครับ ในส่วนของขั้วตัวนี้นะครับ เวลาเราหมุนนะครับ ก็เอานี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเอามาหมุนใส่ตัวผู้ตามสีนะครับ บวกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็จะมีบอกชัดเจนนะครับขั้วบวกขั้วลบ นะครับ แล้วก็มาดูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสเปคของเครื่องนะครับ ที่บอกว่า ประสิทธิภาพการทำงานนะครับ IP21S นะครับ ระดับความเป็นฉนวนก็เป็น F นะครับ ตอนนี้ครับข้อมูลต่างๆ ก็จะบอกไว้ชัดเจนนะครับ ด้านบนนะครับ เครื่องค่อนข้างกระทัดรัดดีมากนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ราคา 1,000 นะครับ 100 กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับ ตู้เชื่อม 105 แอมป์นะครับ ถือว่าให้กระแสมาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เห็นว่าเชื่อมง่ายนะครับ มือใหม่ก็สามารถเชื่อมได้นะครับ สตาร์ทค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามีระบบ hot start ในตัวนะครับผม โอเคนะครับ มาดูคร่าวๆกันแล้วเดี๋ยวผมจะลองพาไปทดสอบกันดูนะครับว่า เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะทำงานได้ ประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะเชื่อมให้ดูนะครับโอเคครับ โอเคนะครับผมสายเชื่อมนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็ใส่ตามขั้วเลยนะครับ ดำใส่ดำนะครับ แดงใส่แดงนะครับผม หมุนเข้าไป หมุนให้สุดนะครับ มันตึงมือพอดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ผมได้เปิดเครื่องไว้ก่อนแล้วนะครับ สังเกตนะครับเวลาเปิดเครื่องขึ้นมา นี่นะไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ ผมจะปิดสวิตช์ให้ดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับปิดเครื่อง มันจะหน่วงเวลานะครับประมาณ5 วินะครับถึง7 วิมันก็จะดับนะครับเวลาเปิด เครื่องนะครับ พัดลมเสียงนิ่มนะครับไม่ดังนะครับ เป็นการดูดอากาศเข้าจากด้านหลังนะครับไปข้างหน้านะครับดูด แล้วก็อากาศก็จะออกมาด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับ สองข้างตรงนี้นะครับ เนี่ยอากาศมันก็จะไหลมาด้านหน้านะครับเป็นการดูดด้านหลัง นะครับดูด เวลาเราเชื่อมนะครับควันมันก็จะ ไม่ถูกดูดแบบนี้นะครับมันจะอากาศดีนะครับดูดเข้ามาแล้วก็ดันไปด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมให้ดูกันนะครับ ผมจะใช้ทูบเชื่อมนะครับของ ยาวาต้านะครับตัวนี้เป็นทูบเชื่อม 2.6 มิลนะครับเป็นรุ่น S13 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เชื่อมให้ดูกันเลยครับ ก็ปรับไฟนะครับไปสุดเลยนะครับผมจะปรับให้สุดไปเลยนะ ลองอีกใบหนึ่งนะครับ spark ค่อนข้างง่ายนะครับ โอ้ ไฟแรงนะครับแรงมากนะครับผม ถือว่าเชื่อมง่ายนะครับมือใหม่ก็สามารถเชื่อมได้นะครับ นี่ก็หมดไป1เส้นกว่านะครับ จับดูเครื่องนะครับไม่มีความร้อนนะครับยังเย็นๆนะครับ ปกติเลยนะครับ ถือว่า จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ครับแต่สายที่ให้มาก็ไม่ยาวมากนะครับก็สั้นๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยเชื่อมนะครับนิดหนึ่งนะครับ ผมลากยาวเลยนะครับดูนะฮะ กินลึกเหมือนกันนะครับอันนี้เหล็กค่อนข้างหนานะครับเหล็กนี่ครับ ผม แทงลงไปนะครับทะลุเลยนะครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมเดี๋ยวเคาะให้ดู นี่นะครับ ผม แทงลงให้ดูว่ามันกินเหล็กได้ลึกไหมครับนี่ครับ รอยเชื่อมนะครับ มือใหม่ก็เชื่อมได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าสายนะครับนี่ครับ สายมันจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับ เราค่อย หาเปลี่ยนเอานะครับสายมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ เบอร์ของสายเชื่อมก็จะเป็นเบอร์1x14 มิลนะครับ ก็เนี่ยนะครับถือว่า ใช้ได้นะครับ ไฟแสดงสถานะติดปกตินะครับ ตู้เชื่อมจับดูนะครับไม่มีความร้อนนะครับ พัดลมทำงาน ก็ถ้าเราใช้ไฟ หนักๆจริงๆนะครับมันก็จะเป็นไฟ OC ตัวนี้นะครับ เป็น Thermal Protect นะครับมันจะเป็นตัว ป้องกันนะครับความร้อนที่เกิดจากการ เชื่อมหนักๆนะครับบางทีเราเอาไปใช้งานที่แบบเชื่อมไม่มีหยุดนะครับต่อเนื่อง เป็น 10-20 เส้นนะครับโดยที่ไม่ได้พักนะครับ ความร้อนมันถึงมันก็จะ ตัดการทำงานนะครับเป็นขึ้นไฟ OC นะครับแต่ว่าพัดลมก็ยังทำงานนะครับ แต่กว่าจะเชื่อมให้ตัดได้ก็ถือว่าเชื่อมหนักพอสมควรนะครับ หมดลวดไปพอสมควรนะครับ เห็นแต่ตัวน้อยๆนะครับผมว่ามันกระทัดรัดนะครับน้ำหนักเพียง2กิโลนะครับในส่วนของ เจ้าตัว VALU นะครับ S400 นะครับตัวนี้นะครับ มีการรับประกันนะครับมาให้ด้วย1ปีนะครับก็มั่นใจนะครับ ก็ผมก็ลองซื้อมาใช้อยู่หลายยี่ห้อนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับที่ใช้มาก็โอเคนะครับทุกยี่ห้อที่ใช้ก็โอเคนะครับตัวนี้เห็นว่ามันเล็กนะครับกระทัดรัดดีนะครับ VALU นะครับ VALU VALU นะครับ ข้างหลัง พัดลมก็ทำงานนะครับ เวลาไฟตกนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูกรณีที่เกิดไฟตกนะครับผมจะปิดปุ๊บ เนี่ยมันไม่ดับนะครับเปิดขึ้น เวลาไฟตกจริงๆมันก็จะ 3 4 5 วินาทีนะครับ เครื่องไม่ดับนะครับมันก็จะหน่วงเวลาไว้สัก 6-7 วินะครับค่อยดับนะครับ นี่ครับไม่ดับนะครับเปิด กรณีไฟตกบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราไม่พังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแผงวงจรด้านในนะครับ มันจะมีรีเลย์นะครับแล้วก็ IGBT นะครับพวกนี้ก็ จะเพิ่มอายุการใช้งานของมันนะครับให้ มันทนทานยิ่งขึ้นนะครับมัน ไม่ใช่เกิดกระชากบ่อยๆบ่อยๆทั้งที่เราเชื่อมอยู่นะครับมันทำให้ แผงวงจรพังไวนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันก็สามารถเสื่อมได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับให้ ทุกท่านนะครับสมาชิกนะครับเผื่อจะเลือกตู้เชื่อมไว้สักตัวหนึ่งนะครับอยากแนะนำนะครับตัวนี้เลยนะครับราคาแค่ 1,000 นะครับ 1,000 1,000 พันเดียวนะครับ 1,100 กว่าบาทนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่อยากซื้อที่แพงๆนะครับอยากลองตู้เชื่อมที่แบบราคาถูกๆนะครับแต่ว่า มีมาตรฐานนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ VALU S400 นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวเล็กนะครับกระทัดรัดนะครับใช้งานได้ หลากหลายงาน DIY นะครับงาน ต่อเติมบ้านนะครับหรืองานที่ ต้องขึ้นที่สูงนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับก็สำหรับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็หากมีข้อมูลส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับผิดตกบกพร่องนะครับหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ